สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ผมได้นำเด่นบนเดินดี 4 ตัว 2 สูตร มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เรามาดูเด่นบนเดินดี 4 ตัวอีก 2 สูตรนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปที่ 2 นะครับ ก็เรามาดูสูตรแรกเลยนะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะครับ ยังเดินดีอยู่นะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้นะ ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ 2 ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก 2 บวก 1 บวก 1 บวก 4 นะ ก็สถิตินั้นท่านผู้ชม ผมเอาสถิติมาให้ท่านผู้ชมได้ชมทั้ง 35 งวดเลยท่านผู้ชม 35 งวดเลยท่านผู้ชมครับ <coughs> ก็เรามาดูสถิติกันเลยนะท่านผู้ชมนะ สถิตินี้ตั้งแต่งวด 1 กุมภาพันธ์ 66 นะท่านผู้ชมตั้งแต่งวดที่ออก 411 เลยนะ ก็รวมทั้งหมด 35 งวดนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่า สูตรนี้เป็นสูตรเดิมของเราที่เดินดีนะท่านผู้ชมนะ ถามว่ามีหลุดไหมก็มีหลุดท่านผู้ชม มีหลุด 1 งวดเท่านั้นนะจาก 35 งวดในหลุดเพียง 1 งวดเนี่ยครับ หลุดงวดที่ออก 116ท่านผู้ชม จากนั้นก็เดินต่อนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ มาดูที่งวด 34 นะท่านผู้ชมเนี่ยครับ เรามาดูงวดที่ออก 34 นะท่านผู้ชมนะงวดที่ 34 นะที่ออก 504 นะ 504 มา 4 กับ 5 เลยนะครับท่านผู้ชมครับ มา 4 นะ แล้วก็มา 5 นะครับท่านผู้ชม ก็ผ่านนะครับ สูตรต่อมานะงวดต่อมาออกงวดล่าสุดนะออก 503ท่านผู้ชม 503 นะ มาที่ 5ท่านผู้ชม มาหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะมาที่ 5 นะ ถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวใส่สีหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณงวด 16 กรกฎาคม 16 กรกฎาคมนะท่านผู้ชมนะ สูตรนะ ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ2ท่านผู้ชม ร้อยบนนะท่านผู้ชมนะร้อยบนก็คือ 5 นะ 5 บวกหน่วยบนคูณ2ท่านผู้ชมหน่วยบนก็คือ 3 นะ 3 2 เป็น 6 5 กับ 6ท่านผู้ชม 5 6 ได้ 1ท่านผู้ชม 1บวก2ได้3บวก1ได้4บวก1ได้5แล้วก็บวก4ได้9นะครับ เด่นเหมือนงวดที่ออก504เลยท่านผู้ชมเด่น3 4 5 9ท่านผู้ชม เด่นบน4ตัวสูตร แรกเด่น3 4 5 9ท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะท่านผู้ชมนะ สูตรที่2นะครับ นี่เป็นสูตรที่2นะครับสูตรที่2นี่เป็นสูตรใหม่ที่ผมลงให้เพิ่มเติมนะท่านผู้ชมนะ เนื่องจากสูตรหนึ่งซึ่งสูตรหลักที่เราใช้มาประจำนี้หลุด2งวดติดผมก็เลยพักสูตรไว้ก่อนท่านผู้ชม แต่ว่าผมยังจะใช้อยู่นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าจะถอดออกเอาสูตรใหม่มาลงให้เพราะว่าเขาปิด2งวดติด แต่ว่างวดนี้เขาน่าสนใจมากท่านผู้ชมแต่ผมจะเอาผลการคำนวณมาให้ชมนะแต่ว่าสูตรจะไม่ลงให้ชมแล้วนะท่านผู้ชมรอให้เขาเดินได้สักพักก่อนนะท่านผู้ชมนะเรามาดูสูตรใหม่นะที่ผมลงให้เพิ่มเติมนะให้ใหม่นะท่านผู้ชมนะเพิ่มเติมให้นะ สูตรใช้10บนคูณ2บวก10ล่างคูณ2บวกหน่วยล่างนะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก3บวก1บวก1บวก3นะ ผมใช้งวดที่ออก519มาเป็นตัวคำนวณนะท่านผู้ชมนะ เริ่ม411นะเป็นงวดแรกเรามาดูสถิติของสูตรนี้เลยท่านผู้ชม สูตรนี้นี่ต้องบอกว่าก็เดินดีนะท่านผู้ชมนะ35งวดท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ จนมาถึงงวดที่33ท่านผู้ชมนะ เดินดีนะครับสูตรนี้ ทีนี้ก็มาดูงวดที่ออก504ท่านผู้ชม504ท่านผู้ชม ไม่มาท่านผู้ชมหลุด นี่หลุดเป็นงวดแรกนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูงวดล่าสุด503ท่านผู้ชม พอหลุดแล้วก็มา2ตัวเลยท่านผู้ชมงวดล่าสุดมา0กับ5นะท่านผู้ชม เนี่ยครับ งวดนี้ผ่านนะท่านผู้ชมนะ พอหลุดแล้วก็มา2ตัวเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ สรุปก็คือสูตรนี้หลุดไป1งวดนะท่านผู้ชมนะ35งวดหลุดไป1งวดท่านผู้ชม หลุด1งวดนะท่านผู้ชมนะเดินดีมากนะครับ ปีกว่าเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ เรามาดูงวดวันที่16กรกฎาคมกันท่านผู้ชมครับ สูตรใช้10บนคูณ2 10บนก็คือ0นะ0 2ได้0ท่านผู้ชม10ล่างคูณ2 10ล่างก็คือ8 8 2 16บวกหน่วยล่างท่านผู้ชม หน่วยล่างก็คือ9 9บวก6ได้5ท่านผู้ชม0บวก5ก็ได้5นะ เอา5ไปบวกกับ3ท่านผู้ชม5บวก3ก็ได้8เอา5บวก3ได้8นะ8บวก1ได้9บวก1ได้0 0บวก3ก็ได้3ท่านผู้ชม เด่นสุด2 8 9 0 3ท่านผู้ชม8 9 0 3นะ ทีนี้เรามาดูชนท่านผู้ชมคือผมจะชนเฉพาะ2งวดล่าสุดเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะส่วนสถิติตั้งแต่1ถึง33เนี่ย ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปชนดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาทั้งตัวชนถ้าชนไม่มาก็จับคู่แล้วก็มีบางส่วนก็มาครบเลยท่านผู้ชมนะ แต่ทีนี้เนี่ยผมจะเอาชนเฉพาะสูตรงวดที่ออก34กับ35นะ งวดที่ออก504นะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็ตัวชนไม่มานะแล้วก็ไม่มาจับคู่ด้วยท่านผู้ชมเพราะมีสูตรหลุดนะครับเนี่ยครับ ทีนี้งวดที่ออก503ชนที่1กับ5ท่านผู้ชม มา5นะท่านผู้ชมนะ มา5นะครับ ทีนี้งวดนี้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับชน3 4 5 9กับ8 9 0 3ท่านผู้ชมชนที่3กับ9นะท่านผู้ชม ชน3กับ9ท่านผู้ชม3 4 5 9 3 9ชน3กับ9นะท่านผู้ชมนะ จับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชม คลิปแรกเนี่ยชนที่3ได้ทั้ง4สูตรชน3แล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่2เด่นบน4ตัวท่านผู้ชมชน3กับ9ชนเนี่ยมา3อีกแล้วท่านผู้ชม6สูตรแล้วนะท่านผู้ชมนะ เขามาแรงมากตัวเนี้ยเขาจะมาไหมท่านผู้ชมนะเด่นมากนะท่านผู้ชมนะ ก็ จับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมเป็นเด่นบนเดินดี4ตัว2สูตรหลักนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ35งวดนะทั้ง2สูตรหลุด งวดละ1สูตรเท่า หลุดสูตรละ1งวดเท่านั้นท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ ที่เอาสถิติมาให้ท่านผู้ชมชมเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชมนะ ผมก็จะเก็บเป็นข้อมูลด้วยไม่ต้องไปเขียนใหม่ซ้ำอีกเล่ม ซึ่งผมต้องเขียนซ้ำบ่อยมากเพราะว่าเล่มนั้นก็เป็นเล่มเล็กท่านผู้ชม ก็เลยเอาเล่มใหญ่เลยอ่ะเวลาเราลงสถิติแล้วก็คำนวณสูตรมันก็จะมีเหลือหลายงวดท่านผู้ชมอีกได้เป็นปีเลยท่านผู้ชมผมก็เลยใช้สมุดเล่มใหญ่แล้วก็ใช้สถิติที่มัน ยาวๆนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับว่าสถิติเขาเดินยาวขนาดไหนนะท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นเด่นบนเดินดี4ตัว2สูตรหลักนะท่านผู้ชมนะชนกันที่3กับ9สำหรับงวด16กรกฎาคม67นะครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ